แล้วก็ประชาชนคนภูเก็ต นะมาขอยื่นเอกสาร ผมนายสุเทพ เทพสกุลครับตัวแทนของชมรมครูอาวุโสจังหวัดภูเก็ตและตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนภูเก็ต ตามที่ทราบกันเป็นข่าวมาตลอดครับของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ที่ท่านได้กล่าวถึง ภูเก็ต โดยเฉพาะโอกาสเวลาสำคัญ ทำให้ภูเก็ต ตั้งแต่ข้าราชการทุกระดับ ถึงประชาชนชาวภูเก็ตถูกเหยียบย่ำน้ำใจถูกเหยียบย่ำหัวใจ มากเกินไปกว่าที่ชาวภูเก็ตจะรับได้ จึงได้มีมติปรึกษาหารือกันว่าเรามีความจำเป็นต้องมีบทบาทแสดงออกเพื่อ ให้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยรู้ตัวโดยทำหนังสือถึง ทุกระดับที่เราเห็นว่าน่าที่จะเป็นผล ให้กระทบถึงท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยให้จนได้นะครับเพราะท่านได้ทำกับภูเก็ตและกับเมือง มากเกินไปกว่าที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะรับได้ใช่ไหมครับตามที่เป็นข่าวเรารู้กันอยู่ ไม่ได้มีความโกรธแค้นเป็นการส่วนตัวแต่ท่านได้สร้างความโกรธแค้นให้เกิดขึ้นในหัวใจของคนภูเก็ตเป็นการส่วนตัวครับโดยเฉพาะกับชาวภูเก็ตนะครับโดยเฉพาะพูดถึงงานเอ็กซ์โปซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่งานระดับชาติเป็นมติของคณะรัฐมนตรีแต่ท่านมาแสดงบทบาทแสดงอำนาจเหมือนกับท่านเป็นผู้อนุมัติเองท่านบอกว่าจะทำหนังสือถึงคณะกรรมการระดับโลก เพื่อจะด้อยค่าไม่ให้ภูเก็ตจัดงานเอ็กซ์โปตรงนี้ครับเป็นความรู้สึก ในวุฒิภาวะอะไรของท่านล่ะผมว่าเด็กยังไม่กล้าคิดกล้าพูดประโยคอย่างนี้ที่เป็นการทำร้ายบ้านเมืองตัวเองเพราะฉะนั้นในนามของชมรมครูอาวุโสจังหวัดภูเก็ตและก็ชาวพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตทั้งหมดครับจึงได้ รวมตัวกันแล้วก็แบ่งแยก กันทำหลายฝ่ายหลายสถานที่เพื่อจะให้ท่านได้รู้ตัวว่าณวันนี้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยครับที่ยืนของท่านนั้นไม่มีแล้วนะครับนี่คือเจตนารมณ์ของคนภูเก็ตที่จะ เรียนถึงท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยคนนี้โดยเรียนทุกระดับชั้น วันนี้ที่มายื่นต่อผู้ว่านั้นก็เพื่อโดยมารยาทเรายินดีครับที่จะดูแลปกป้อง ข้าราชการทุกระดับชั้นของภูเก็ต และก็ทุกๆหน่วยงานของท้องถิ่นที่เป็นลูกน้องของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยคนนี้มิให้ต้องเจ็บปวด คนภูเก็ตเจ็บปวดแทนให้เองนะครับเพราะฉะนั้นจึงได้มายื่นเอกสารเป็นหลักฐานเพื่อเป็นการแสดงออกนี่เป็นเพียงครั้งที่หนึ่งเท่านั้นถ้าหากว่ายังไม่มีผลใดๆเกิดขึ้นเรามีปณิธานกันไว้แล้วว่าจะกัดไม่ปล่อยครับ และจะต้องมี ครั้งที่สองครั้งที่สามต่อไปหากว่าผลของการแสดงออกของพวกเรายังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับฉะนั้นจึงวันนี้ ทุกคนครับที่มาวันนี้มากันด้วยหัวใจเดียวกันด้วยความรัก ความตั้งใจที่จะเห็นอนาคตของภูเก็ตและก็ประเทศชาตินะด้วยความรู้สึกตรงนี้เราจึงมาพบผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเจ้าบ้านเจ้าเมืองของเราในวันนี้ครับจึงยื่นหนังสือให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ข้าราชการทุกฝ่ายและก็ขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับที่มาให้ความร่วมมือ มาทำข่าว มาช่วยกระจายข่าว ว่านี่คือสิ่งซึ่งคนภูเก็ตมีความจำเป็นต้องให้ความร่วมมือต่อกันและกันทุกฝ่ายจึงขอขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกฉบับทุกฝ่ายไว้ณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค สู้เพื่อคนภูเก็ต สู้เพื่อคนภูเก็ต สู้เพื่อคนภูเก็ต
ทีนี้อีกนิดนึงครับผมเป้าหมายหลักของกลุ่มนะครับผมต้องการต่อปลัดกระทรวงมหาดไทยมันเป็นอย่างไรผม
ครับขอบคุณมากครับ เป้าหมายหลักนะครับ มันอยู่ในความรู้สึกของเราทุกคนนะวันนี้ว่าท่านนั้นไม่มีวุฒิภาวะไม่ขาดไม่มี ความสำคัญกับตำแหน่งของท่านเลยท่านไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ครับเจตนาเพื่อให้ ทุกฝ่าย ไม่ว่าภาคเอกชนภาคหน่วยงานราชการที่เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมของข้าราชการทุกฝ่ายช่วยกันพิจารณาเป้าหมายคือ ให้ท่านไม่มีที่ยืน ในงานของราชการต่อไปครับ